ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยครับ กับงานโปเกมอน Premier Ball ครับ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับผม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ นั่นก็คือรุ่น Master เนี่ยจะแข่ง Day วันครับ แล้วก็ไปถึง Day ทู ด้วย ส่วนรุ่น Junior และ Senior เนี่ยเขาจะแข่งแค่วัน Day ทู แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับผม บอกเลยว่าการ์ด promo ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นใบนี้นะครับ เป็นซูโบมิครับ แล้วก็ตราปั๊ม Premier Ball ครับ น่ารักมากๆ สวยมากๆครับ และรางวัลที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ sleeve ครับผม sleeve ลาย Premier Ball นี่ก็สวยมากๆ รวมถึง playmat ด้วย ก็สวยมากๆครับ และที่สำคัญนะครับผมผู้ที่ชนะใน Premier Ball เนี่ย ถ้าเป็นรุ่น Master อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง เนี่ย เขาจะได้สิทธิ์ไป World Championship เลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นที่โปเกมอน Master Ball อีกแล้วครับ ก็คือได้โควต้าไปเลยครับ รวมถึงรุ่น Junior และ Senior ด้วยนะครับ แต่ว่ารุ่น Junior และ Senior เนี่ย เขาจะเอาอันดับที่ หนึ่ง ครับ ผ่านเข้า World Championship ไปเลยครับผม บอกเลยว่าเป็นการแข่งขันใหญ่เปิดซีซั่นที่รางวัลน่าสนใจมาก ๆ นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโปเกมอน Trading Card Game เนี่ย ลองฝึกเล่นที่ร้านยิมที่มีสัญลักษณ์ยิมแบบนี้ครับผมสัญลักษณ์ยิมแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้บ้านเนี่ยเข้าไปลองเล่นได้เลยครับ คุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รางวัลแบบนี้และอาจจะมีสิทธิ์ได้ไป World Championship เลยนะครับผม ซึ่งงาน Premier Ball ในปีนี้ครับจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ที่ ห้า ตุลาคมนี้ครับที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมไปเจอกันเยอะๆนะครับ